ความหงายมันก็
อันนี้คุกกี้ของ ใครนะน้าเธียรพงศ์
เทียนปะ
ลุงเทียน เธียรพงศ์ปลูกงาม วันนี้เราไปรีวิวคุกกี้กันนะเขาว่าอร่อยนักอร่อยหนา หลานผมฉีกเลยครับ แล้วชิมเลยครับ จะได้รู้ว่าอร่อยไม่อร่อย
เป็นไงครับ
ครับ เรารีวิวสินค้ากันสดๆครับ
เดี๋ยวก่อน
หลังจากเรากินหอยอะไรนะ
เอาแม่ง
บ้านผมเรียกหอยแมงภู่ฮะแต่ลุงเทียนเรียกหอยกาบ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
มันดูเละๆไปเปล่า
มันดูเละๆไปนะครับ แล้วรสชาติเป็นไงครับ มันหมดอายุหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ยเอาของอะไรมาให้หลานผมกินเนี่ย
มันดูเละๆหน่อย
คุกกี้เธียรพงศ์ปลูกงามนี่นะที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในโลกเนี่ยนะ
ผม
ฮะมันเป็นไงครับรีวิวหน่อยครับ
มันก็ อร่อยอยู่ครับ อร่อยอยู่ครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อมัน
ไอ ไอตรงช็อกโกแลตมันอร่อย
อร่อยให้อร่อยให้เท่าไหร่อร่อยให้6 สกปรกให้10
ศูนย์ ศูนย์
ศูนย์พอกินได้นะครับ
พอกินได้ครับ
โอ้โห อันนี้มาตรฐานนี่1 ถึง 10นี่ให้เท่าไหร่ครับ
ศูนย์
ศูนย์โอ้โห เธียรพงศ์ปลูกงาม คุณฟังไว้นะครับ หลานผมรีวิวสินค้าของคุณนะครับ มัน ยังไม่โดนนะครับ
มันดูเละๆ
โอเคครับ จบข่าวครับ จบข่าวครับ